แก๊งสัตว์หลงป่า ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ในป่าไม้มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่มากมาย อยู่มาวันหนึ่ง พวกสัตว์เล่นกันเคลินจนหลงทางในป่าลึก พวกมันรู้ว่าถ้าช่วยกันก็จะมีโอกาสกลับบ้านได้เร็วขึ้น ลิงช่วยนำทาง สิงโตจับตาดูอันตราย กระต่ายเก็บกิ่งไม้สร้างที่พัก ทุกตัวทำงานร่วมกันเป็นทีม ทำให้พวกมันรู้จักกันดีขึ้น และสามารถออกจากส่วนลึกของป่าได้ในที่สุด เมื่อถึงบ้าน พวกมันเห็นว่าการทำงานเป็นทีมทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น เพราะถ้าร่วมมือและช่วยเหลือกัน ก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ข้อคิด การทำงานเป็นทีมสามารถทำให้เรามีกำลังใจ และสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ทุกอย่าง